ให้เขาทำไป เราทำ ตามความชอบของเราพอแล้ว อธิบายมากไม่ได้ เราใช้งานมา ได้แรงตัวนี้มาจบหลักสูตรเลยนะ ไม่ได้แรงเนี่ย ง่ายเลย คิดตั้งนานหลายปีกว่าจะคิดได้ มานี่ง่ายๆเลยขึ้นทำงานคนเดียวได้เลย ไอ้ที่ซื้อเข้ามามันใช้ไม่ได้
แล้วฝั่งนู้นต้องค้ำด้านหน้าด้วยเหรอครับ
ไม่ต้องทำหรอก ผม safety
อ๋อ safety ไว้ก่อน
ผมไม่ให้โยกเลย ร้านอื่นเขาไปค้ำหมด บางร้านเขาไม่ค้ำอย่างนี้หรอกลงให้ถึง ลงถึงดินเลย
ครับ
ขี้เกียจ แค่ค้ำปลอดภัย100%อันนี้100%
ครับ
ช่างไทยไม่ค่อยทำ ช่างไทยประมาท เป็นทุกร้านเลยนะ เอาพี่ว่าลงทุนกี่บาทเนี่ยไม่กี่บาทอ่ะ
ไม่กี่บาท
ใช่ไหม
ของเหลือ
โอ
น่าจะเอามาทำได้
้ ต้องใช้สมองเข้าไปนะจบเลย กลับมาเอามาซื้อถังไอ้200 ลิตรอะไรมาตั้งไอ้นี่ลงทุน ไม่ได้เกลียวตัวเดียวอันนี้ก็เอาเส้นเหล็กก็เห็นอยู่
ครับผม
ติดนกเขา
สีนกเขา
แต่ก่อนแบบมันไม่ใช่อย่างนี้นะมันเป็นแค่นี้แบบ ทำไปทำมาเลยได้ ไก่หาลูกสองตัวสั้นนะ คนเดินหามันเหนื่อย มีตรงนี้ มีมันไม่มีอะไรหายหรอก
เออ แต่เหล็กว่า ตรงนั้นกูไม่กลัวของหาย
ผมนอนอยู่นั่นเอง
อ๋อครับ
ไอ้คนขโมยมันตายหมดแล้ว
อ๋อ
ไปไหมที่เดิมมันกิน ว้าวติดอันนี้ สนุกเลยมึงงานนี้ 12เสือ เก้า ช่างไทยเนี่ยเก่งจริงครับ เอาอะไรวะ แกเอา21เป็นข้างให้หน่อยดิ เอาโซ่ด้วย 21แผ่นข้างแล้วเอาโซ่ด้วยโซ่ตรงขา ตรงหน้าตรงขาไก่ข้างหน้า วางเลยวาง ยกยางขึ้น นี่ยกยางเนี่ยขึ้น ยก ยก เดี๋ยว พออยู่ พอแล้ว เอา เอาค้อนใหญ่มา เอาสีแดงกับคน สีแดงอยู่หน้าเครื่องต้องศูนย์ เอากิบล็อกให้หน่อยกิบล็อกอยู่ตรงไอ้หน้าตรงล้อเลื่อนนะ เอามาทั้งสองอันเลย จับ เอาอีกตัวหนึ่ง นั่งลง เอาเอาเนี่ย โอ้โหดัดมาจนเละเลย
ของเก่าเขาว่าอย่างนี้กัน ทำอะไรบ้างก็ไม่รู้
มาทุกอย่าง ยกเว้นสายพานไม่เปลี่ยน เราแหนบเนี่ยตัวหนึ่งแหนบเนี่ยครับเนี่ยแหนบตัวที่สาม ตัวที่สามตัวหนึ่งแล้วตัวตรงตัวหนึ่งแค่นี้พอแล้ว มันมีข้างละสอง ตอนนี้มันเยอะแล้ว มีแค่นั้นแหละครับแหนบเยอะ ผมตรงยิงไอ้นั้นเอาตุ้มล็อกจับแล้วยิง